ครับ อันนี้ก็อาการรถตัวนี้เป็นรถของวิโก้นะครับ ปี 2016 นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ หัวฉีดเปโซนะครับ รถลูกค้านี่รถคันนี้วิ่งมาแล้วรถดับกลางอากาศนะครับ ไปเช็คดูน้ำมันอะไรขึ้นมาปกตินะครับ อันนี้ก็ แล้วรหัสที่ผมไปสแกนมาก็เป็นรหัส P1604 นะครับ มันก็มี P1604 มันก็ เกี่ยวกับระบบน้ำมันนะครับ เป็นเกี่ยวระบบน้ำมันครับเกี่ยว พวกไดชาร์จก็เป็นเหมือนกันครับขึ้นเลย แต่ อันนี้ผมได้เช็คเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นของ2016ตัวนี้จะ ซ่อมลำบากหน่อยครับพอดีทีแรกผมนึกว่าเป็นลูกค้าแจ้งมาเป็นวีโก้ ผมนึกว่าเป็นเครื่องของ 2KD 2KD บาง ในปัญหาบางปัญหามันจะเป็นที่ ตัวที่ HCV นะครับ ตัวนี้แต่ในเครื่อง 2 GD เนี่ยมันไม่มี ครับผม นี่ครับ แต่เครื่องรุ่นนี้เครื่องของ 2JD เนี่ยครับมันจะไม่มี HCV นะครับตัวนี้มันจะไม่มีตัวนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าดับกลางอากาศผมเลยเอาตัวนี้ไปแต่ ในเครื่องตัวนี้มันจะไม่มี HCV เราต้องมาไล่นะครับ อันนี้ครับผมไล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วติดเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เป็นที่ตัวนี้ครับ เป็นที่ตัวนี้อยู่มันจะอยู่ตรงนี้นะนี่ครับ อยู่ตรงนี้ มาตามอะไรแต่ตัวนี้ผมสลับนะครับแก้ปัญหาก่อนครับตัวนี้เป็นตัวจะสลับจะอยู่ตรงนี้จะเป็น ของ EDU นะครับตัวยกหัวฉีดนะครับตัวนี้ของลูกค้านะครับคือ น้ำมันมาปกติแต่ว่าฉีดตัวนี้ครับ ไฟไม่มาครับ ไฟไม่มาก็ทำให้หัวฉีดไม่ยกนะครับเลยสตาร์ทไม่ได้นะครับ เลยดับกลางอากาศครับ อันนี้ก็ จัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับแล้วมาดูกันว่า ครับ จะติดไหมครับ ผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมไปสตาร์ทนะครับ ดูนี่ครับว่าจะติดหรือเปล่า ติดที่เรียบร้อยครับรถไม่ได้พังนะครับ มีสะดุดนิดหน่อย อาจจะเป็นน้ำมัน เพราะว่าลูกค้าไปไล่น้ำมันมาแล้ว ก่อนผมจะไปเนี่ยลูกค้าไปไล่จนน้ำมันเปียกหมด แต่มันเป็นที่ตัวยกหัวฉีดครับเป็นรีเลย์ยกหัวฉีดไม่ยกให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ยังนี่อยู่ในดูในกล่องเลยครับนี่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 2016 ครับพวก เป็นมินซินก็เหมือนกันครับมินซินเหมือนกัน มินซินก็เป็นตัวยกหัวฉีดเหมือนกันตัวนี้เป็นที่ตัวนี้ เป็นตัว EDU ครับผม นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อูช่างหนึ่งด้วยครับปัญหาของวิโก้นะครับรถคันนี้คือรถ วิ่งมาแล้วดับกลางอากาศนะครับ คือยกหัวฉีดของ คันนี้มันไม่ยกนะครับทำให้ไม่จ่ายน้ำมันไปหาลูกสูบนะครับ เครื่องยนต์เลยดับกลางอากาศ ขอบคุณครับ